คืนเดือนมืด หมู่บ้านหนองตาดคำเงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นร้องแข่งกันกับสายลม แต่ในความเงียบงันนั้น บางคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเบาๆ ลอยมาตามลมจากกลางทุ่งนา โอ้ยลูกเอ้ย อย่าถิ่มแม่ แม่หนาว แม่เหงา คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมา ว่าเสียงร้องนั้นเป็นผีแม่ม่าย บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณสาวท้องแก่ ถูกผัวตีตายกลางทุ่ง บ้างก็ว่าเป็นผีไร่ผีนา ผู้เฝ้าทุ่งนาที่ถูกปลุกด้วยความอาฆาต แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน จนกระทั่งเวียงเด็กหนุ่มบ้านนอกที่กลับมาเยี่ยมยาย ได้ยินเสียงนั้นกับหูตัวเอง เสียงจักจั่นดังก้องไปทั่วทางเกวียนแคบๆ ที่ทอดยาวไปสู่ทุ่งนา พระจันทร์ถูกเมฆบดบัง แทบจะมองไม่เห็นทาง เวียงเด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กับเป้สะพายไว้แนบหลัง เดินงกงกงันงันท่ามกลางความมืด ลมร้อนพราวตามทุ่งข้าว สีเขียวสลับเหลืองที่กำลังเริ่มออกรวง เวียงเงยหน้ามองหมู่ดาว แล้วยิ้มจางๆ บ้านหนองตาดคำบ่เปลี่ยนเลย แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกลางทุ่งเบาๆ เสียงผู้หญิงร้องสั่นเศร้าและเจ็บปวด โอ้ยลูกเอ้ยอย่าถิ่มแม่ แม่หนาวหลาย เวียงหยุดเท้า ก้าวขาแทบไม่ออก ลมหายใจสะดุด มือกำสายเป้แน่น เสียงหยังวะ ผู้ใดมาฮ้องกลางทุ่งยามดึก เขาหันซ้ายแลขวา แต่ไม่เห็นใคร เสียงร้องก็ยังดังมาเรื่อยๆ เหมือนอยู่ไม่ไกล อย่าเบิ่ง อย่าเอิ้น อย่าเหลียว เสียงยายคำเคยเตือนไว้ตลอดสมัยเป็นเด็ก กลางทุ่งยามดึก อย่าเหลียวซ้าย อย่าเบิ่งขวา เดินตรงอย่างเดียว บ่แม่นผู้สาว แต่เป็นผีเด้อ เวียงกั้นหายใจก้มหน้าเร่งฝีเท้า หัวใจเต้นโครมคราม จนลมหายใจถี่ๆ แต่พอเขาเดินผ่านกอข้าว เสียงร้องก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมๆ <laughs> ผู้บ่าว คิดฮอดบ้านแม่นบ่ เวียงสะดุ้งสุดตัว หันขวับ เงาร่างผู้หญิงผมยาวเปื้อนโคลน ยืนยิ้มอยู่กลางทุ่งนา เสียงหัวเราะแหลมยังดังอยู่ในหัว เวียงวิ่งกระหืดกระหอบมา จนถึงเถียงนาของยายคำ แสงตะเกียงรางๆจากข้างในยังเปิดอยู่ เขาเคาะประตูไม้ไผ่เสียงดัง ยาย ยาย เปิดประตูแหน่ ยายคำที่กำลังต้มน้ำใบเตยอยู่ในครัวหลังบ้าน รีบย่องมาเปิดประตู พอเห็นหน้าเวียงซีดเหมือนกระดาษ ก็รีบจับแขนเข้าไปข้างในทันที เจ้าย่างผ่านทุ่งนามาแม่นบ่เวียง ข้อยได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง พอเหลียวเบิ่ง มันยืนอยู่กลางทุ่งยาย มันบ่แม่นคน ยายคำเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนถอนหายใจยาว ใส่ฟืนลงไปในเตา เสียงเปลวไฟแตกดังเปรี้ย เจ้าพบมันแล้ว ผีไร่ผีนา มันคือหยังยาย ผีหยังมาหัวกลางทุ่งแบบนั้น ยายคำตักน้ำร้อนใส่ขัน หยิบเกลือหยิบใบหนาดจุ่ม แล้วปาดเบาๆที่หน้าผากเวียง เหมือนทำพิธีปัดเป่า ยายคำเล่าให้เวียงฟังว่า สิบปีมาแล้ว ตอนทุ่งนานี้ยังไม่มีใครกล้ามาทำไร่ทำนา ที่นี่เคยเป็นที่ของสาวจันทร์ สาวงามแห่งบ้านหนองฮี ถูกหลอกมาแต่งกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วยังถูกเฆี่ยนจนตาย ขังไว้กลางทุ่งนา วิญญาณเขาไม่ไปเกิด ทำให้ต้นข้าวตาย ต้นกล้าก็ไม่เจริญเติบโต ใครเข้าใกล้ตรงนั้นยามเดือนดับ จะได้ยินเสียงร้อง แล้วบางคนก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เวียงกลืนน้ำลายดังเอือก แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดยาย ผีมันสิหยุด ยายคำจ้องเวียงแน่นิ่ง มีแต่ผู้ที่ใจซื่อมือสะอาด กับเลือดจากลูกหลานแท้ๆของสาวจันทร์เท่านั้น ที่สิปลดปล่อยดวงวิญญาณนั้นได้ เวียงจ้องยายด้วยสายตาตกใจ ยายว่าข้อยเกี่ยวข้องกับผีแม่นบ่ ยายคำพยักหน้าเบาๆ พร้อมเสียงลมแรงพัดผ่านหลังคาเถียงนา ราวกับผีร้องตอบ เวียงนั่งนิ่ง น้ำลายแทบกลืนไม่ลง หัวใจเต้นตึกตัก เสียงลมพัดผ่านหน้าบ้าน เหมือนผีร้องตอบ ยายเว้าจริงบ่ ข้อยเกี่ยวหยังกับผีนั่น ยายคำถอนหายใจ ก่อนเอื้อมมือไปหยิบกล่องไม้เก่าๆที่เก็บไว้ใต้ถุนบ้าน ในนั้นมีจดหมายเก่าเปื้อนรอยน้ำตา กับรูปถ่ายขาวดำใบหนึ่ง แล้วเล่าให้เวียงฟังว่า แม่ของเจ้าไม่ได้ตายเพราะใคร แต่เขาคือหลานแท้ๆของสาวจันทร์ แม่ของเวียงกลับมาทำงานที่หมู่บ้าน แล้วเผลอไปเหยียบเขตผีไร่ หลังจากนั้นก็เริ่มฝันร้าย ฝันเห็นผู้หญิงร้องไห้ มาบอกยังไม่ได้ไปเกิด แม่ของเจ้าตั้งท้องตอนนั้น วิญญาณสาวจันไม่เคยทำร้ายแม่เจ้า แต่แม่เจ้าปกป้องเจ้าไว้ ตอนผีมันจะมาเอาเลือดจากเด็กทารก เพื่อปลดคำสาปตัวมันเอง แต่แม่เจ้าสวดมนต์ปิดทางผี แต่ก็แลกด้วยชีวิตของแม่เจ้า เวียงน้ำตาคลอเบ้า เงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะเงยหน้า ซั้นข้อยสิเฮ็ดจั่งใดสิปลดคำสาปได้ ยายคำลุกขึ้นช้าๆ เปิดห่อผ้าขาว เผยให้เห็นกำไลเงินเก่าแก่ กับผ้ายันต์จารึกอักขระโบราณ ต้องไปกลางทุ่ง ยามเดือนดับ มื้อแรมค่ำสุดท้ายของเดือน เอากำไลของสาวจันใส่ไว้ แล้วจุดเทียนสามเล่มกลางทุ่ง สวดขอขมา แล้วให้เจ้าบอกเขา ว่าบ่มีไผลืมเขาเด้อ เวียงกำกำไลแน่นใจสั่น แต่ตัดสินใจแน่วแน่ ถ้ามันเป็นทางเดียวที่จิปลดปล่อยเขาไปเกิด ข้อยสิลองเบิ่ง เสียงลมดังขึ้นอีก คราวนี้ตามด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนอยู่รอบเถียงนา เสียงหัวเราะแหลมดังขึ้นใกล้หน้าต่าง เจ้ามาแล้วสายเลือดของข้อย ค่ำคืนแรมมืดสนิท ท้องฟ้าปิด ไม่มีแม้แต่แสงดาว เสียงแมลงกลางทุ่งก็เงียบผิดปกติ เวียงเดินฝ่าหญ้าแห้ง มือถือเทียนสามเล่ม กำไลเงินของสาวจันแขวนคอ และผ้ายันต์พันรอบแขน ยายจันยืนอยู่ริมหน้าต่าง สวดมนต์เบาๆ ส่งเสียงไปตามสายลม จำไว้นะเวียง ห้ามกลัว ห้ามวิ่ง ถ้าเริ่มพิธีแล้ว เวียงพยักหน้า แล้วเดินไปยังจุดที่เคยเห็นผีหัวเราะ ที่นั่นทุ่งหญ้าแห้งตายเวิ้งว้าง ราวกับถูกทิ้งร้างหลายสิบปี เขาปักเทียนสามเล่ม เป็นรูปสามเหลี่ยม จุดไฟด้วยไม้ขีด จากนั้นนั่งลงกลางวงกลม เริ่มท่องบทขอขมาที่ยายคำสอน
โอมนะมะพะทะ ผู้ที่หลงใหลในความมืด ลูกหลานขอชดเชย ขอให้เจ้าสู่สุคติ
ลมเงียบลงทันที แต่เสียงฝีเท้าหนักๆ เริ่มดังจากด้านหลังดังกึกกัก เวียงหันไปช้าๆ หญิงสาวผมยาวลากพื้น ผิวซีดเผือด ใส่ชุดผ้าไหมโบราณเปื้อนดิน เดินออกมาจากหมอก เธอยิ้ม แต่ตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความอาฆาต เจ้าคือสายเลือดของข้อย เวียงกลั้นใจ
เจ้ารู้บ่ สิบปีข้อยยืนกลางทุ่งนี้
น้ำค้างกัดผิว ดินดูดขา ข้อยฮ้อง ฮ้องปานสุนัขบ่มีคนได้ยิน ทุกมื้อมีแต่คำสาป คำเว้าร้าย คำเว้าว่าข้อยเป็นผีฮ้าย เวียงน้ำตาไหล
แต่ความเจ็บปวดเจ้ามันบ่ได้หายไปเลยแม่นบ่
ผีสาวจันหยุดเงียบก่อนพยักหน้า แต่เลือดเจ้า มันเฮ็ดให้ข้อยเป็นคนอีกครั้ง เธอเอื้อมมือมาจับกำไลเงินที่เวียงใส่ไว้ ทันใดนั้น แสงจากเทียนสามเล่มสว่างขึ้นแรงเกินปกติ เสียงลมโหยหวนกรีดร้อง ก่อนจะแผ่วลงช้าๆ ผีสาวจันมองหน้าเวียง น้ำตาไหล ขอบใจเด้อสายเลือดของข้อย เจ้าคือผู้ปลดปล่อย เธอถอยหลัง ละลายหายไปในแสงเทียน แสงไฟดับลงพร้อมเสียงลมที่สงบ เวียงทรุดลงกับพื้น เงยหน้ามองฟ้าที่กลับมามีดาวอีกครั้ง ทุ่งนาที่ตายแล้ว ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อน ราวกับมีใครหว่านกล้าไว้ใหม่ หลังคืนพิธีกรรมผ่านไป เวียงกลายเป็นคนเงียบขรึมกว่าเดิม เขากลับมาอยู่บ้านยายคำ พยายามใช้ชีวิตปกติ พยายามใช้ชีวิตปกติ ทำนาหว่านกล้า แต่ใจลึกๆ ยังได้ยินเสียงลมคางเบาๆตอนกลางคืน ราวกับบางอย่างยังวนเวียนอยู่ในทุ่งนานั้น หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ทุ่งนากลับมาเขียวสดใสอย่างน่าอัศจรรย์ ยายคำยิ้มออกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาไปแล้วละเวียง สาวจันเขาไปเกิดแล้วเด้อ เวียงพยักหน้า แต่แววตายังไม่แน่ใจ คืนนั้นเวียงนอนในเรือนหลังเก่า พอหลับตาก็ฝัน ฝันเห็นสาวจันยืนอยู่กลางทุ่ง เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีแรงอาฆาตอีกแล้ว เธอกล่าวคำสุดท้ายด้วยเสียงที่สะเทือนใจ ขอบใจเด้อเวียง บ่ต้องกลัวอีกแล้ว แต่จำไว้ดินทุ่งนายังจดจำความเจ็บปวดเสมอ หากไผบังอาจเหยียบย่ำด้วยความโลภ ข้อยสิกลับมา แล้วเงาของเธอก็จมไปในดิน เวียงสะดุ้งตื่น เหงื่อเต็มตัว หัวใจเต้นแรง เขาลุกขึ้นไปมองทุ่งนานอกหน้าต่าง แสงจันทร์เล็มยอดหญ้าเงียบสงบ แต่ตรงริมทุ่งมีรอยเท้าผู้หญิงเปียกน้ำลากยาวจากกลางนามาจนถึงเถียงนาที่เขายืนอยู่ เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นเบาๆ ตามด้วยเสียงกระซิบที่เวียงจำได้ดี อย่าลืมว่าดินนี้ยังจำเจ้าได้เสมอ